สวัสดีครับผม Jons GixXer นะครับ คลิปนี้ก็จะมาใส่ขาตั้ง ZX นะครับ ขาตั้งข้างนะครับ ขาตั้งเดี่ยว ขาตั้งเดี่ยวนะครับ ตอนซื้อมาก็จะมาประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จะมีมาให้สองชิ้นครับ ชิ้นประกบหลังกับตัวหน้า อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาใส่นะครับ แรกเราก็พลาสติกมันอยู่อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผ่าตรงนี้นะครับ เพื่อจะใส่ขาตั้งเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ตรง นี่ครับ เครื่องตรงโครงนะครับ ระหว่างโครง สามแยกนะครับ จะมีตัวนี้ตัวแยก สามแยกตัวนี้ เราก็ตัดตัดตรงนี้นะครับ ช่วงเว้ามันจะอยู่ตรงนี้ เราตัดนะครับ แล้วก็เอา เอาตัวหลังนะครับ สอดเข้าใต้นี้นะ สอดเข้าทางนี้ ตรงนี้มันจะสอดได้เลย สอดเข้าไปทางนี้นะครับ มันจะตั้งอยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ แต่อยู่ข้างในนี้นะครับ เนี่ยอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็จะโผล่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวผมเอาไฟ ข้างล่างครับเห็นไหม ข้างล่างก็จะโผล่ โผล่อย่างนี้ โผล่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ประกบ ประกบอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ใส่ไม่เป็นนะครับ คนใส่เป็นก็ผ่านไปได้เลย เอามาทำให้ดูเฉยๆครับ มันต้องมีคนใส่ไม่เป็นนี่แหละสำหรับคนเล่นใหม่ครับ แล้วก็ยึดน็อตไปครับ แล้วก็ข้างบน อันนี้เป็นขาตั้งแท้นะครับ ขาตั้งแท้ก็สปริงจะเป็นขดหอยอย่างนี้ครับ ตรงนี้เล็กนะครับ แล้วก็ท้ายจะใหญ่ อันนี้ขาตั้งแท้ แนะนำให้ซื้อขาตั้งแท้นะ มันจะแข็งแรง แข็งแรงมากอะ นั่งจะไม่งอนะครับ ถ้าเป็นของเทียมของจีนนะ นั่งแล้วมันก็จะงอ เวลาเราตั้งอะ แล้วนั่งแล้วมันจะงอ อันนี้สำหรับ ZX นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ไม่ยาวมากครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ นี้เราก็ไขไปได้เลย น็อตก็จะมีแค่สามจุดนะครับ แล้วก็มีจุดล่างตัว แล้วก็ขยับขยับหน่อย ให้มันเข้าล็อกนะ ขยับขยับ เดี๋ยวก็จะเข้าล็อกของมันเองนะ ข้างบนก็เป็นของผมมันเป็นเบอร์สิบนะ ใส่ไปแล้วก็ขยับขยับไปหน่อย ให้มันเข้าล็อก ไม่ยากนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นข้างล่างเป็นเบอร์สิบสองสองตัวครับ นี่ครับพอใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับน็อตตัวที่หนึ่งครับข้างบนเบอร์สิบนะครับตรงนี้ เบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบสองข้างล่างครับสองตัวนี้ มีตัวนี้ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ แค่นี้เองครับแล้วก็ผ่าพลาสติกนี้นะครับ ให้มันเว้าลง แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็น ตัวใส่คันเร่งนะครับ มือเดียวมันใส่ยากนะ มันติดตัวนี้ไปแล้ว ติดขาตั้ง ง้างหน่อย ก็พลาสติกครับ มันติดอยู่นิดนึง เดี๋ยวใช้คัตเตอร์ปาดหน่อย ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย ติดก็ปาดนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาตั้งให้ดูนะครับ นี่เราก็ใส่ไปนะครับ ขาตั้งเดี่ยว เดี๋ยวมาตั้งให้ดูนะครับ พอตั้งแล้วรถก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เอียงมาก ทรงก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวโหลดหน้าอีกหน่อยหนึ่งก็จะเข้าทรงครับ ทรงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขาตั้งข้าง สำหรับขาตั้งเดี่ยว ZX นะครับ เพราะซื้อมาตอนแรกจะไม่มีนะครับ ขาตั้ง อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะ ของเดิมมันไม่มีมา มันต้องแหว่งตัด วาล์วพลาสติกนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ